สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโคกหนองนาโมเดลสวรรค์บ้านอายอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาดูนา ดูโคกหนองนาโมเดลสวรรค์บ้านอายนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ฝั่งนู้นนะคะ นู่น ดูน้ำสิคะ โอ้น้ำเยอะมากเลยนะวันนี้ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยค่ะ แล้วก็ได้น้ำเต็มคลองไส้ไก่ แล้วก็เต็มสระเล็กเลยนะคะ แล้วก็สระใหญ่ก็ปริมาณน้ำก็เพิ่มขึ้นมา ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ตั้งแต่ทางเข้ากันเลยนะคะ ก็ นี่นะคะ ฝั่งขวามือนะคะ ถ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ น้ำเต็มเลยนะคะ นี่ คลองไส้ไก่สามเส้นนะคะ ที่ทำเอาไว้นะคะ สามคลองนะคะ ซ้ายมือนะคะ ก็ได้น้ำมาจากฝั่งนี้แหละ ทางซ้ายมือนี่แหละ ก็มีน้ำเยอะพอสมควรเนาะ จะ จะเต็มตลิ่งแล้วเนี่ย จะล้นแล้วด้วย อ่า นี่ป้าป๋าค่ะ ป้าป๋าเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม <laughs> ป้าป๋าขาวมาก ตากแดดยังขาวเลย นี่ไอไอโชคนะคะ มาคู่ใจป้าป๋านะคะ มาทุกครั้งเลย มาด้วยมาด้วยกันทุกครั้งเลยนะคะ น้ำในสระเล็กนะคะ อีกไม่นานนะคะ น่าจะ ล้นถึงตรงนี้เลยเนาะ นี่นี่ตรงนี้ ต้นไม้ก็ เกิดดีมาก สวยมากเลย นะคะ นี่นะคะ ตั้งแต่ทางเข้ามาเนาะ นู่น มาเลย ชมกันต่อ นี่ค่ะ ก็ เป็นที่ปลื้มปิติมากเลยนะคะ ปลื้มใจมากเลยนะคะ ที่ ฝนตกเมื่อคืนได้น้ำเยอะมากนะ จากตอนแรกเนาะ น้ำอยู่คลองไส้ไก่เส้นนี้มีแบบ นิดเดียวเองอะ่ะ คือไม่เยอะเลยอะ่ะ แต่ฝนตกเมื่อคืนน่ะ ตกหนักมากค่ะ ก็ได้น้ำเยอะพอสมควร ถามว่าปล่อยปลาไหม อันนี้ขออุบไปก่อนละกันว่าจะปล่อยไหม จะปล่อยดีไหมนะ <laughs> นี่นะคะสระใหญ่นะคะ แต่ยังไม่ปล่อยปลานะคะ ยังไม่มีปลานะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องตื่นตัวกันนะคะ <laughs> คนชอบหาปลาไม่ต้องตื่นตัวกันนะคะ นี่นะคะสระใหญ่นะคะ ประมาณนี้แหละ นี่คลองไส้ไก่เส้นนี้ เส้นที่สอง เส้นที่สาม แล้วก็ คลอง รอบนอกก็น้ำเยอะเหมือนกันนะคะ เส้นที่สี่ เดี๋ยวให้ดู นี่ต้นไผ่กิมซุง กับต้นกล้วย นี่ เยอะเหมือนกัน แต่แดดแรงนะเนี่ย กลัวน้ำจะลดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เยอะ นี่นะคะ ประมาณนี้แหละ ต้นกล้วยนะคะ ก็คุณพ่อก็มาถางหญ้านะคะ ก็อาจจะยังทำไม่เสร็จนะ ต้นมะพร้าวนะคะ ก็ติดหมดเลยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ก็ ปลื้มใจจังเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นมะพร้าวติดหมดเลย ต้นกล้วยก็สวยหมดเลย สุดยอด นี่ โอเคนะ ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย